สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้จาเม่จามรีมาคนเดียว เพราะว่าจาเม่เป็นคนติดธุระ <laughs> แย่จังเลยวันนี้ก็เลยไม่ได้เจอพี่เลิกคิวนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะความสนุกสนานก็ยังคงเต็มที่เต็มเอี่ยมเปรี่ยม เต็มตะกร้าพร้อมจะนำพาทุกคนไปจกศัพท์จากตัวอย่างหนัง Elemental หลายๆคนก็รู้จัก ถ้าเกิดสมมติว่าหลายๆคนดูหนังได้ดูหนังในช่วงนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ทุกๆคนจะได้ยินเลยก็คือจะได้ดูเลยก็คือตัวอย่างหนังเรื่อง Elemental ค่ะนะเป็นตัวอย่างหนังจาก Disney and Pixar นะคะทำหนังร่วมกันตัวนี้นะคะก็จะเป็นหนังการ์ตูนนะคะเป็นหนังการ์ตูน เพราะฉะนั้นหนังการ์ตูนเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการฝึกฝนสำหรับเด็กๆนะคะ เป็นสำหรับเด็กน้อยอาจจะไม่น้อยก็ได้นะคะ เข้าไปลองชมแล้วก็ลองดู แล้วเอาคำศัพท์ที่เราเรียนกันในวันนี้ ลองเข้าไปดูว่าจริงไหมนะคะ บางอย่างอาจจะจริง บางอย่างอาจจะไม่จริง ด้วยเหรออ่ะเดี๋ยวก็ลองดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยินดีต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เจอกับจาเม่จามรีกับรายการดูเพลิน LearnEng วันนี้จะมาเป็น EP ที่ 10 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมากับตัวอย่างหนัง Elemental จาก Disney Pixar นะคะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนดิสนีย์นะคะ ทีเนี้ยในเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Elemental Elemental คืออะไรอะคะElemental คืออะไรนะคะ เรามาปูคำศัพท์กันก่อนนะคะคำว่า element ตัวนี้นะคะ element แปลว่าธาตุ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับธาตุต่างๆ ดินน้ำลมไฟเข้ามาเป็นตัวละครหลักในการ์ตูนเรื่อง Elemental นี้นะคะ Elemental Elemental นะคะ แปลว่าธาตุ ก็จะมีธาตุต่างๆ เยอะแยะไปหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะอ่ะไป
Ember, you are the hottest girl I've ever seen.
ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ผู้หญิงธาตุไฟคนนี้ชื่อ J. Amber จริงๆ Amber เนี่ยมันเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำหนึ่งนะคะ จริงๆเขาควรจะตั้งชื่อให้เป็นแบบคล้ายๆเนาะนึกออกไหมให้มันคล้ายๆกับลักษณะธาตุของเขาที่เขาแบบเป็นเนาะแต่ว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้ตั้งให้มันคล้าย แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ว่ามันก็สวยดีนะคะ Amber, you the hottest girl I've ever seen. <laughs> You the hottest girl I've ever seen.
เธอคือเป็น amber จริงๆคำว่า amber เนี่ยนะคะ มีความหมายว่า จริง ๆ มันคือตัวที่เป็นอำพันได้ก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะยางไม้อะที่แบบมันแข็งตัวแล้วมันเป็นแบบใสๆอะนะเราเรียกว่าอำพันหรือ amber นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคเขาบอกว่า Amber you the hottest girl เธอเป็นผู้หญิงที่ฮอตมาก เหมือนใคร เหมือนใคร เหมือนใครคะ เหมือนนี่เลยใช่ไหมเหมือนนี่เลยอ่ะกดกิ่งให้หน่อย ถ้าเกิดน้องๆเห็นด้วยกด subscribe เลยค่ะ กดกระดิ่งเลยค่ะ ช่องจาเมจามารีนะคะ ช่องจาเมจามารีอ่ะโอเค เป็นผู้หญิงที่ฮอตที่สุดนะคะ I ever seen ที่ฉันได้เคยเจอนะคะอ่ะไปต่อนะคะ
And you're the coolest boy I've ever seen, Wade.
And you the coolest boy I ever seen, Wade. ไอ้ธาตุน้ำเมื่อกี้ค่ะ ชื่อน่าจะชื่อเจเวดนะคะเจเวดyou the coolest boy ก็คือ hottest girl เป็นผู้หญิงที่ฮอตมาก เพราะนางแอมเบอร์เป็นธาตุละธาตุไฟ the coolest boy เพราะว่าเจเวดเป็นธาตุละธาตุน้ำ I ever seen เหมือนนางเล่นคำนางมีการเล่นคำอ๋อเก๋ๆแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ Disney Roy นะคะไปต่อนะคะ
Welcome to Element City.
Welcome to Element City ตัว T นะคะในภาษาฝั่งอเมริกัน เราจะออกเสียงเป็น the city city แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นภาษาฝั่งอังกฤษจะออกเสียงว่า city city นะคะ เพราะฉะนั้น Welcome to Element City เป็นตัวอย่างของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นภาษาฝั่งอเมริกานะคะ เป็นภาษาฝั่งอเมริกา อเมริใจ อเมริใจ อเมริกานะคะ Element City เพราะฉะนั้นคำว่า element จริงๆ เราพูดกันไปแล้วด้วยซ้ำถูกไหมคะคำนี้ว่ามันแปลว่าธาตุนะคะมันธาตุในตารางธาตุเนี่ยค่ะนะคะ element นะคะ element element นะคะ เพราะฉะนั้นบอกว่า welcome to the element city
Welcome to Element City. Yeah.
<laughs> นะคะก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองแห่งธาตุต่างๆนะคะอ่ะไปต่อ
Yo, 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 Ember! June Bloom is coming, and you just got to be my date.
Yeah, Amber. Bloom is coming and you've just got to be my date. Bloom คืออะไรคะ Bloom ก็คือการแบบเบ่งบานของดอกไม้ จะสังเกตว่าไอ้เจ๊ตัวเล็กอ่ะน่าจะเป็นธาตุดิน แล้วมันจะต้องอาศัยแบบการ bloom ก็คือการเติบโตของดอกไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ย bloom ก็คือออกดอกออกผลเงี้ยค่ะ ว่าฤดูการออกดอกออกผลมันกำลังจะมาแล้ว แล้วเป็นไง You've just got to be my date. เธอจะต้องไปเป็นใคร คู่เดทของฉันนะคะ เธอจะต้องไปเป็นคู่เดทของฉัน เพราะฉะนั้นคำว่า date ไม่ได้แปลว่าวันเดือนปีต่อไปนะคะไม่ได้แปลว่าวันที่ต่อไป แปลว่าการออกเดทหรือคนออกเดทด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น you've just got to be my date. Yeah, Amber. Yeah. You just got to be my date นะคะ ก็คือเธอจะต้องไปเป็นคู่เดทของฉันนั่นแหละเสร็จปุ๊บ นางแรงอยู่นะ อีเจแอมเบอร์เนี่ย
Sorry, buddy. I have a date with handsome guy.
Check out who
Sorry, buddy. I have a date with a handsome guy. ฉันจะต้องออกเดทกับผู้ชายที่หล่อเท่านั้น ว้ายอีเจน้องธาตุดินโดนด่าว่าหน้าปลวกอาจจะธาตุปลวกก็คืออยู่กับน้องเมื่อกี้เลยนะคะธาตุดินปลวกกับดินเป็นของคู่กันนะคะอ่ะเพราะนั้นขอโทษนะจ๊ะหนุ่มน้อย ฉันออกเดทกับผู้ชายที่หล่อเท่านั้นจ้ะอุเลิศนี่ไง Amber I am Amber นี่ใช่ไหมฉันคือเป็นใครเป็นน้อง Amber ธาตุไฟ the hottest girl I have ever seen นะคะเออแรงอยู่นะโอ้เมื่อกี้เหมือนได้ยินอะไรสักอย่างหนึ่ง
Check out who found the gift shop. Toot toot.
Check out who found a gift shop เหมือนเมื่อกี้น่าจะเป็นคนขายของปะว่าแบบ เฮ้ย ดูดิ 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 ใครเจอ gift shop ใครเจอร้าน gift shop เพราะฉะนั้นมันจะมีคำศัพท์คำนี้ค่ะ คือคำว่า check out นะคะ check out ไปดูซินี่ดูซิดูซิดูซิใครเจอร้าน gift shop นี่ใช่ไหมคะcheck out who found the gift shop นะคะ ก็คือน่าจะเดินผ่านร้านเมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้ค่ะ น่าจะเป็นนักขายของนะคะ ไปต่อเลยค่ะ
Ready, go!
นางน่าจะทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วก็แบบ ready go พร้อมนะ ไป อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไปต่อเลยนะคะ
Let's have some fun together.
For real?
Let's have some fun together นะคะ Let's have some fun together อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวเราไปมีความสุขด้วยกันอ๋อไปจอยจอยไปแบบสนุกสนาน เริงร่านะคะ ไปสนุกสนานด้วยกันนะคะ ก็ไม่มีอะไร ประโยคเมื่อกี้ค่ะ
For real?
For real? For real? นะ For real? เออจริงปะเนี่ยเออจริงปะเพราะฉะนั้นคำว่า for real นะคะ จริงๆ ตรงนี้เป็นออกแนวสำนวนเล็กๆนะคะ for real ก็แปลว่าแบบ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เป็น phrase อันหนึ่งเอาไปใช้ได้นะ เอาไปใช้ได้เฮ้ย จริงปะเนี่ยอ๋อ จริงจริงจริงก็ได้ for real นะคะ for real เนี่ยเลิศนะคะ ไปต่อเลยค่ะ
This shop is dream of our family.
จริง ๆ อันนี้แอบผิดเล็ก ๆ นะคะ ไม่มีคำว่า a อ่ะ ลองทำใหม่ อึบ save it. This shop is dream of our family. Shop อันเนี้ยมันคือความฝันของครอบครัวของเรานะคะเห็นไหมน่าจะเป็นร้านขายของอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ This shop is dream of our family นะฮะ dream ก็คือความฝันใช่ไหมใช่ไหมคะอ่ะไม่มีอะไรนะคะ ไปดูต่อเลย
Wait! Game on!
เมื่อกี้ wait เฮ้ย รอหน่อย รอเดี๋ยวwait และอีกอันหนึ่งคือ game on game on คือใช้เป็นไง ใช้แบบเป็นการบอกว่าแบบ เริ่มgame on นะคะ game on จริงๆ มันก็เป็นคำศัพท์คำหนึ่งเนาะที่น่าสนใจเป็น phrase ตัวหนึ่งที่แบบสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ game on แปลว่าแบบเริ่มเลยอ๋อแบบเริ่มได้เลย เริ่มดิ จะเล่นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ game on bitch อย่างเงี้ยเริ่มเลย มาสิคะ game is on อย่างเงี้ย game on ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็อ่ะเหมือนน่าจะไปเล่นอะไรกันสักอย่างหนึ่งอ่ะใช่ไหมเออเดี๋ยวลองดูกัน
Elements cannot mix.
Elements cannot mix cannot mix ก็คือมาจากคำว่า mix นะคะ แล้วก็ element จำได้ไหมคะ element แปลว่าอะไร element แปลว่าธาตุ เพราะนั้น mix แปลว่าผสมกัน เพราะฉะนั้นก็บอกว่า เฮ้ย ธาตุแต่ละธาตุไม่สามารถผสมกันได้นะเฟ้ย Elements cannot mix นะคะ ประมาณนี้นะคะอ่ะไปต่อเลย
Ember, I love you. Since the first time I saw you.
เมื่อกี้คือ Wade ที่เป็นน้ำแล้วก็ Amber ที่เป็นไฟ แล้วเขาบอกว่าอะไร Amber, I love you since the first time I saw you. ฉันรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น Amber นะฮะว้ายนางจะ mix กันได้ยังไงธาตุน้ำกับธาตุไฟอ่ะแม่
Maybe we play the crying game?
Maybe we play the crying game. เฮ้ยเฮ้ยอาจจะแบบเราเล่นนี้ไหมcrying game ก็คือเกมที่เล่นแล้วร้องไห้เอออะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นอะไรสักอย่างแต่ว่าเราดูกันนะฮะ The crying game คือเกมแบบเราร้องไห้เล่นเกมแล้วร้องไห้น่าจะเป็นเกมอะไรที่แบบฝรั่งเขาเล่นกันนะคะเนาะ
Let me guess. You try to cry?
We try
Let me guess. Do you try to cry? Let me guess. Do you try to cry? นะคะ มาจากคำนี้ค่ะ guess ตัวนี้แปลว่าเดานะคะ Let me guess ก็คือลองฉันลองเดาได้ไหมLet me guess. Do you try to cry? Try แปลว่าพยายามก็คือแบบ เฮ้ย เธอพยายามที่จะร้องอยู่ปะเนี่ย เออ เธอพยายามจะร้องอยู่ปะเนี่ย เป็นน้ำไงธาตุน้ำจะร้องได้ไง ใช่ไหม อันต่อไปค่ะ
not to cry.
We try not to cry ก็คือเราจะ <laughs> เราไม่ร้องหรอกพยายามจะไม่ร้องนะคะ
No, that's personal.
No, that's personal. คำว่า personal นะคะ personal ตัวนี้เป็น adjective นะคะ เป็นแปลว่าส่วนตัว That's personal เออมันเป็นเรื่องส่วนตัวป่ะเนี่ยเออ that's personal เออ that personal อันนี้วันนี้จะเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้คลิปแอบสั้นซึ่งก็ดีแล้ว <laughs> วันนี้แอบอัดตอน5 ทุ่มอ๋อดึกมาก แต่ energy ยังล้นเหลือนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันประโยคสุดท้าย
Never been punched in the face with beauty before.
เอาจริงๆ อันนี้แอบสารภาพว่าแอบฟังหลายรอบ แต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยคนี้ ก็คือ I have never been punched with that face with the beauty before ก็คือไอ้เจเวดเนี่ย มันน่าจะไม่เคยโดน I have never been punched นะคะคำว่า punch ตัวนี้แปลว่าต่อยนะคะ แปลว่าต่อย เพราะฉะนั้นนางบอกว่าแบบเอ้ยฉันไม่เคยแบบโดนต่อยเลย I've never been punched with the face with the beauty before ก็คือแบบไม่เคยต่อยด้วยคนสวย เออ ก็คือชมเจแอมเบอร์ปะเนี่ย ชมเจแอมเบอร์แน่เลย ใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ ก็น่าจะชมเจแอมเบอร์นั่นแหละนะคะ ก็คือ I never been punched with the face with the beauty before ใช่ไหมน่าจะใช่นะคะ ก็จะจบลงไปกับเรื่องนี้ Elemental Elemental นะคะ Elemental แปลว่าเรื่องราวการ์ตูนเกี่ยวกับธาตุต่างๆ ว้าวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ศัพท์ที่เราได้เรียนกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เรามาดูศัพท์คำแรกกันดีกว่าค่ะ เรามาดูศัพท์คำแรกกันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกคือคำว่า amber amber ก็คืออำพันนะคะยางไม้ที่มันแบบแข็งตัวเป็นนั่นแหละเป็นก้อนๆนะคะ ที่แบบชอบมีแมลงอยู่ข้างในนะคะ element element แปลว่าธาตุนะคะ อันต่อไปคือ date นะคะ date ก็คือเป็นการออกเดทหรืออาจจะแปลว่าคนที่เราไปออกเดทด้วยก็ได้ for real for real จริงปะเนี่ยอ๋อจริงปะเนี่ยนะคะ mix mix ก็คือผสมค่ะ check out check out ก็คือไปดูเด็อ๋อเนี่ยดูเด็กใครมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ guess guess แปลว่าเดานะคะ personal personal คือส่วนตัว punch punch แปลว่าต่อยนะคะ แล้วก็ game on เอาเด้เออเริ่มเลยอย่างเงี้ยนะคะ game on เป็น phrase เอาไปใช้ได้ว่า เริ่มเด้หนึ่งตัวดี นี่ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคลิปค่อนข้างสั้น ซึ่งดีใจมากที่พยายามทำให้คลิปมันสั้นลงนะคะ พยายามคุยกับพี่เลิกคิวว่าแบบเออเราทำไงคลิปมันจะสั้นดีนะ เพราะเรามัวแต่เมาส์มอยเมาส์มอยหอยสังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เลิกคิวไม่อยู่ พี่จาเม่ก็เลยคุยคนเดียวไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube พี่จาเม่ and พี่เลิกคิวใน BaanEng นะคะ แล้วพวกเราด้วยนะคะ พวกเราเนี่ยหมายถึงว่าพี่จาเม่กับพี่เลิกคิวเนี่ยมีเว็บไซต์ด้วยนะคะ เว็บไซต์ของพวกเราคือ www.baaneng.com นะคะ พวกเรามีเว็บไซต์ด้วยนะแม่ เนาะเนี่ยค่ะ BaanEng.com เป็นเว็บไซต์ที่พวกเรากำลังพัฒนากัน มีบทความน่าสนใจเยอะแยะมากมาย น้องๆสามารถเข้าไปตามอ่านได้นะคะ มีบทความคำบอกรักผู้ชายโดยไม่ต้องใช้บอกว่า I love you อ๋อโลทำไงนะบอกความคิดถึง บอกขอโทษ บอกรักในโซเชียลมีเดียหนักอยากได้แคปชั่นใดๆ เข้าไปที่ www.baaneng.com นะคะ เข้าไปเลย มีเยอะก๊อปได้ ใส่แฮชแท็กบ้านอิงให้พี่จาเม่ด้วย เลิศนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะคะ บ้านอิงเหมือนกันหมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดูเพลิน LearnEng EP ที่ 10 ก็ขอลาไปก่อนละกัน พี่จาเม่เดี๋ยวจะกลับไปอัพคลิปให้นะคะ แล้วเจอกันวันจันทร์หน้า เราจะมาจกซับ บุบบุบบุบ จากตัวอย่างหนังกันนะคะ EP ต่อไป EP ที่ 11 จะเป็นหนังตัวอย่างเรื่องอะไรเรามาลุ้นกัน <gasps> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ